เปิดตัวแล้วนะครับ ศูนย์เร่งรัดจัดการสวัสดิภาพประชาชนหรือว่าศรส.เป็นการรวมตัวของกระทรวงพม.ครับพม.หนึ่งเดียวครับ ทั้งกระทรวงครับเรารวมตัวกันมา เพื่อที่จะมาแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน ไม่ว่าจะผ่านทางช่องทางฮอตไลน์ 1300 Line Official Account นะครับ ESS Help Me ปักหมุดหยุดเหตุนะครับหรือว่าจะเดินเข้ามาร้องเรียนที่กระทรวงพม.โดยตรงก็ได้ ศูนย์ศรส.นั้นเราทำงานกัน 24 ชั่วโมงครับ มีผู้เชี่ยวชาญไม่ว่าจะเป็นเรื่องเด็ก เยาวชน สตรี ครอบครัว คนพิการหรือแม้แต่ผู้สูงอายุ รวมไปถึงเรื่องที่พักอาศัยที่อยู่ภายใต้การดูแลของกระทรวงพม.เรา ดังนั้นถ้าหากว่ามีเรื่องเดือดร้อนอะไรนะครับ ขอให้นำมา ร้องเรียนนำมาเสนอ และกระทรวงพม.เราจะเร่งแก้ เราจะมีหน่วยเคลื่อนที่เร็ว ไม่ว่าจะเป็นตอนกลางวัน หรือตอนกลางคืน เราจะไปเร่งแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน และจะมีระบบ tracking system เพื่อที่จะได้ตามได้ครับว่าเรื่องที่ท่านร้องเรียนเข้ามานั้น ได้แก้ไขไปถึงไหนดำเนินการไปอย่างไร ประสบความสำเร็จแล้วหรือยังดังนั้นคิดอะไรไม่ออกมาที่ศูนย์ศรส.ครับ เพื่อที่จะมาได้แก้ไขปัญหา แล้วก็มอบความมั่นคงให้กับพี่น้องประชาชนในชีวิตครับ